ลืมลืมผมลืมผม
นี่นี่ ต้มปลาต้มปลา ปลาไปซื้อเนื้อไปซื้อเนื้อเออ
แล้วมีมึงบอก
เอาเลขบัญชีมาไปซื้อเนื้อเออซื้ออะไรกิน
หอมรอ หอมรอ
ซื้อเนื้อซื้อเนื้อมา
สิโร่สิโร่เอาของมาด้วยเนี่ย
เอาเลย
มาดูตากล้องมาฝั่งนี้หน่อย บอกว่าจะให้ของขวัญมาฉลองอยู่วันเกิดนู่นแหละ อีกสองเดือน มาดูใกล้หน่อยตากล้องมาดูใกล้หน่อย จะให้อะไรเนาะอีกสองเดือนนี่เนาะ
สองเดือนแล้วครบเมื่อไหร่สามหกสามเจ็ด
สามสาม
สามสาม
ยี่สิบสาม
หกเหรอโอ้ได้อยู่ ได้อยู่
ที่มาอยู่นี่ตอนนั้นกันอายุอะไรวะ
สิบหกครับ
กันตัวเล็กยัง
ตัวเล็ก
เนาะ
ร้อยปอนด์
เลยครับ น้องผมน้องผมน้องผมดีกว่าคนบางคน ได้ข่าวว่าไปเต้นหมอลำไปเต้นรถแห่
มืออื่นการถ่ายมืออื่น
มืออื่นไม่รู้ว่ามือไหนมืออื่น
พรุ่งนี้ เอายัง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 
พรุ่งนี้ ซื้อปลาช่อนดีกว่าทั้งสองสามโล
โอเคปลาช่อน
เนื้อเนื้อกินบ่อยแล้ว
เอ่อปลาช่อนตัวใหญ่เนาะ
ต้มปลาช่อนตัวใหญ่ดีกว่าต้มต้มสมมันนี่เนาะ
อ่า อ่าไอ้ครับ
กับน้ำพริกเฮ็ดแก้วปลาร้าสิ
แล้วแล้วแต่พอครัว
แล้วแต่พ่อครัวนะครับชนะจนนี่เป็นไงมวนป่ะ
ม้วนได้เหรอ
มวนนะเขาจ้างนะครับรถแห่นะครับเนี่ยเออเป็นไงบนปุยก็ก็ก็ไม่เป็นไรแค่สามแล้วมือน้ำเงินบ้าง
ไม่เราเราเรา เราเราทำวันนี้ใช่ไหมแล้ววันหน้าเราเราก็จะได้เยอะกว่านี้ไง
อ่า อ่า ก็จะได้เยอะกว่านี้เออ
เออ
มั่นใจนะชนะจนผมมั่นใจหมัดผมนะ
เออ
ต่อไปต้อง ต้องต้องโหดกว่าเดิมอีกเร็วกว่าเดิมอีกความมั่นใจเริ่มมาแล้ว
ใช่ อ่า
ความมั่นใจเริ่มมาแล้ว
ไว้หน้า โบนัสแตกอีก
โบนัสแตกอีกแน่นอนไปที่เราได้สามแสนห้า
เออ ใช่ครับ
ค่าตัวอีกสองสามแสนนี่สบายแล้วชนะจน แบบนี่แหละจะพ่อหำสีด
เฮ้ย
นี่แหละมาแล้วกลับมาแล้วรถแห่มวนมาคนหลายวะ
กับคนกับบ่หลายมาแต่ว่ามวนไงกับ
มวนเอาเงินเข้าบ้านพร้อมบ่
บ่ได้บอกใครไม่แต่พี่น้อง
มีมีแต่เพื่อนมีแต่พี่น้อง
อ่ามวนมวน
นี่จ้างรถแห่ไปไหนเพื่อน
อ่า
เพื่อนไปไหนนะ
วิ่งครับ ออกกำลังกายวิ่งวิ่ง แล้วตามไปซื้อเนื้อห้าพัน
อืมอันนั้นมันต่างหากแล้วล่ะนั่น
อ๋อมีของมีของวันเกิดอีก
อืม
อ๋อ
ทั้งขวัญขวัญมันเกิด
ได้ได้ได้แล้วจัด
พฤศจิกานู่นน่ะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อืม อืม
เดี๋ยวบอกไม่ต้องบอกว่าจะซื้ออะไรให้เดี๋ยวจัดให้
ระดับนี้แล้วระดับสิบล้านค่าตัว
ได้ รับพี่จ่ายได้หมด
อีกอีกกี่เดือนอีกกี่เดือน
อีกเดือนกว่าต่อแล้วเอ้ยไม่เออเดือนเดือนนี้เดือนนี้ต่อแล้ว
ประมาณประมาณที่เขาว่า ครับอีกประมาณอีกเดือนสองเดือนน้องรักเลย
พอดีครับร่างกายต่อเนื่องมัน
ร่างกายได้ซ้อมต่อเนื่องแล้วไม่ได้ไปไหนนะแล้วไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะรอแต่ฝันเปียกนะ ฝันเปียกก็ไม่ได้ฝันเปียก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เซ็กตะวันฉายไม่ค่อยเซ็ก เนาะ
ครับ
ต่อยเสร็จก็อย่างมากก็ไม่เกินสองดอกเอา
ได้
เนี่ยมาให้หมอดูดูให้หมอดูหน่อย อ่ะตะวันฉายตั้งแต่ต่อยเสร็จถึงสองดอกไหม ฮะ กี่ดอกดอกบัวมาเวลาพูดหันหน้าไปยิ้มหน่อยให้เห็นฟันหน่อย เป็นคนที่ไม่เซ็กไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องผู้หญิงเท่าไหร่ แต่ถ้ารักใครรักจริง แต่แล้วเป็นคนที่นิสัย ไม่ชอบให้ผู้หญิงจู้จี้ไม่ชอบให้ผู้หญิงวุ่นวายผมพูดถูกไหม เออไม่ชอบให้ผู้หญิงที่แบบว่ามาควบคุมอ่ะเนี่ยคนคนนี้ ถ้าอยากทำอะไรทำให้เลยผมรู้หมดใช่ไหม เออคุณคุณจะคุณเนี่ยขนาดไหนก็แล้วแต่คุณจะรวยเรื่องอะไรก็แล้วแต่สวยแค่ไหนแต่ถ้ามาวุ่นวายคนนี้ไม่เอา แล้วเป็นคนถ้าไม่เอาใครก็ไม่เอานี่ จริง ผมพูดถูกไหมครับ เป็นยังไงเออลองรักไปพี่เดี๋ยวดิ จุบปาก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  จูบปากกับจูบตัวได้หาพัน จูบปากเอาได้หาพันครับ ให้แล้วห้าพันบาท เพื่อนผมเพื่อนผมนี่ มาขอสามโล เย้ปล่อยไงเย้ ได้โบนัสอีกเย้ เย้